สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ sportbar หาคำตอบนะครับทุกเรื่องราวที่น่าสนใจทุกข้อสงสัยที่คุณอยากรู้เราจะมาร่วมหาคำตอบกันในคลิปนี้ครับ แน่นอนที่สุดครับวันนี้เป็นเรื่องของรองเท้าสตั๊ดครับหรือว่ารองเท้าฟุตบอลนั่นเองครับในเรื่องของรองเท้าสตั๊ดนั้นต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันหรือว่าสมัยนี้นะฮะเทคโนโลยีในการผลิตรองเท้านั้นมีการใส่เทคโนโลยีลงไปต่างๆในนวัตกรรมการผลิตเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่นำมาใช้นะครับเพื่อให้รองเท้านั้นมีน้ำหนักที่เบาขึ้นสวมใส่แล้วนุ่มสบายมากขึ้นหรือว่าเพิ่มอายุการใช้งานหรือว่าความคงทนได้มากขึ้นครับวันนี้เราจะมาเจาะกันเลยครับว่ารองเท้าสตั๊ดนั้นควรจะเลือกสวมใส่แบบไหนเพื่อที่จะให้คุณนั้นได้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ในสนามฟุตบอลครับแต่ก่อนอื่นเลยครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าทั้งในอดีตและปัจจุบันครับยังมีความเชื่อผิดๆหรือว่าแนวคิดที่ไม่ถูกนักครับสำหรับการเลือกรองเท้าสตั๊ดในการสวมใส่ลงไปเล่นฟุตบอลครับอย่างแรกเลยคือรองเท้าที่มีราคาแพงนั้นไม่ได้สามารถทำให้คุณนั้นเล่นเก่งขึ้นครับโดยมีนักฟุตบอลหลายท่านเลยครับได้ออกมาบอกแล้วครับว่าจริงๆแล้วแนวความคิดนี้มันไม่จริงเอาซะเลยครับแต่การที่จะทำให้ผู้เล่นหรือคนที่สวมใส่รองเท้านั้นเล่นได้ดีหรือว่าโชว์ศักยภาพของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนั้นก็คือการเลือกรองเท้าที่เหมาะกับตนเองมากที่สุดนั่นเองครับและอย่างที่2ครับไม่มีรองเท้ารุ่นใดหรือยี่ห้อใดครับถูกผลิตขึ้นมาเฉพาะเจาะจงในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งครับโดยหลายๆแบรนด์ครับพยายามปลูกฝังความคิดที่ว่าผู้เล่นในตำแหน่งนี้ต้องสวมรองเท้ารุ่นนี้เช่นปีกหรือกองหน้าที่มีความเร็วและความคล่องตัวจะต้องสวมใส่รองเท้ารุ่น Mercurial หรือว่ากองหลังจะต้องใส่ Tempo อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้วครับมันเป็นอะไรที่ไร้สาระมากๆครับแล้วก็หลายๆคนในปัจจุบันครับก็เชื่อตามคำชักจูงเหล่านี้เสียด้วยครับตามการ PR หรือว่าการโฆษณาของแบรนด์ต่างๆในปัจจุบันนั่นเองครับเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยแล้วกันครับไม่ว่าคุณจะเล่นในตำแหน่งไหนก็ตามครับคุณจะเลือกใส่ยี่ห้อไหนรุ่นไหนแล้วแต่คุณเลยครับกองหน้าคุณจะเลือกใส่ Tempo หรือกองหลังคุณจะเลือกใส่รุ่นของเลียวเนลเมสซี่ก็ไม่เป็นไรเลยครับขอแค่คุณใส่แล้วมั่นใจเข้ากับรูปเท้าของคุณแล้วก็รู้สึกดีเวลาที่เล่นอยู่ในสนามแค่นี้ก็พอแล้วแหละครับโดยจริงๆแล้วถ้าหากจะพูดถึงรองเท้าสตั๊ดนั้นเชื่อว่ายังมีปีกย่อยอีกเยอะแยะมากมายเลยครับหากเราจะพูดกันในคลิปนี้น่าจะยาวอย่างแน่นอนครับเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันครับในคลิปนี้เราจะไปพูดกันแค่ปัจจัยพื้นฐานของการเล่นฟุตบอลหรือว่าการเลือกรองเท้าสตั๊ดนั่นเองครับนั่นก็คือพื้นสนามหรือว่าพื้นของรองเท้าสตั๊ดนั่นเองครับในการเลือกว่ามีกี่ประเภทสนามแบบไหนควรใช้แบบไหนคลิปนี้เราจะมาเจาะจงในเรื่องนี้กันครับโดยในปัจจุบันครับหลากหลายแบรนด์ครับก็ได้มีการออกพื้นหรือว่าชุดปุ่มของรองเท้าสตั๊ดนั้นออกมาหลากหลายให้ได้เลือกใช้งานครับอย่างแรกเลยคือพื้นที่มีปุ่มแบบ FG หรือว่า Firm Ground นั่นเองครับหรือที่ภาษาไทยเรียกกันทั่วๆไปว่าปุ่มใบมีดนั่นแหละครับซึ่งพื้นแบบ FG มีขายแบบทั่วไปมากที่สุดเลยละครับออกแบบมาสำหรับการใช้งานบนพื้นสนามหญ้าจริงที่มีคุณภาพดีเท่านั้นครับนั่นหมายถึงดินจะต้องมีความนุ่มในระดับหนึ่งครับสนามที่มีหญ้าปกคลุมแล้วก็เป็นชุดปุ่มที่มีคนนำไปใช้งานแบบผิดๆมากที่สุดเลยล่ะครับโดยการนำไปใช้งานบนสนามดินที่แข็งหรือว่าหญ้าเทียมที่มีคุณภาพต่ำนั้นจะส่งผลให้ upper หรือว่าหนังรองเท้าด้านบนครับมีอาการปริเปิดหรือว่าปุ่มสึกปุ่มร้าวปุ่มหักได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่รองเท้าของหลาย ๆ ท่านอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่าที่ควรครับ แต่หลาย ๆ คนกลับไปโทษว่ารองเท้าไม่มีความคงทนซะอย่างนั้นครับ ต่อไปเป็นพื้นแบบที่ 2 ของรองเท้าสตั๊ดครับ นั่นก็คือพื้นแบบ SG หรือว่า soft ground นั่นเองครับ หรือว่าภาษาไทยอาจจะเรียกว่าปุ่มเหล็กนั่นเองครับ โดยออกแบบมาสำหรับการใช้งานในสนามหญ้าจริงที่มีดินนุ่มมากครับ อันนี้เราก็จะเห็นบ่อย ๆ ในลีกยุโรปครับ ตามการใช้งานเพราะในสนามของลีกยุโรปนั้นจะมีความนุ่มกว่าบ้านเรานั่นเองครับ สำหรับในแบบที่ 3 ครับของพื้นรองเท้าสตั๊ดนั่นก็คือพื้นแบบ AG หรือว่า Artificial Grass นั่นเองครับซึ่งเป็นชุดพื้นปุ่มที่ใช้สำหรับสนามหญ้าเทียมนั่นเองครับชี้แจงก่อนครับว่าปุ่ม AG นี้ไม่ใช่ปุ่มที่หลายๆ คนเรียกว่าร้อยปุ่มแต่อย่างใดครับซึ่งปุ่ม AG เป็นปุ่มสมัยใหม่ที่ออกแบบมาใช้งานบนสนามหญ้าเทียมในยุคปัจจุบันโดยเฉพาะครับที่เป็นลักษณะหญ้าพลาสติกบนพื้นที่ประกอบไปด้วยเม็ดยางจำนวนมากครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปใช้งานในสนามหญ้าเทียมแบบเก่าที่เป็นพรมสั้นๆได้เช่นกันครับโดยปุ่มแบบนี้จะให้ความรู้สึกเหมือนกับการใช้ปุ่ม FG บนสนามหญ้าจริงนั่นเองครับแล้วก็มาถึงชุดพื้นปุ่มแบบที่4ครับนั่นก็คือปุ่ม HG หรือว่า Hard Ground นั่นเองครับซึ่งชุดพื้นปุ่มแบบ HG นี้ถูกออกแบบมาสำหรับสนามหญ้าจริงที่ดินค่อนข้างแข็งหรือสนามหญ้าเทียม ซึ่งพอจะพูดได้ว่าเป็นปุ่มที่อยู่ตรงกลางระหว่าง FG และ AG นั่นเองครับโดยชุดพื้นปุ่มแบบนี้ครับเป็นปุ่มที่ออกแบบมาสำหรับชาวเอเชียโดยเฉพาะครับเนื่องจากสนามหญ้าส่วนใหญ่ในทวีปเอเชียนั้นจะเป็นสนามที่มีดินค่อนข้างแข็งครับต่อไปเป็นแบบที่ 5 ครับนั่นก็คือปุ่มแบบ TF หรือว่า Turf นั่นเองครับหรือเรียกง่ายๆ ก็คือร้อยปุ่มที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับซึ่งเป็นชุดปุ่มที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานบนพื้นสนามหญ้าเทียมแบบเก่านั่นเองครับซึ่งสภาพสนามนั้นจะไม่มีความนุ่มและความลึกใดๆแบบสนามหญ้าเทียมในยุคปัจจุบันนั่นเองครับแล้วก็มาถึงชุดพื้นปุ่มของรองเท้าแบบสุดท้ายครับนั่นก็คือปุ่มแบบ indoor หรือว่าพื้นเรียบนั่นเองครับเป็นพื้นที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานบนพื้นสนามที่มีผิวเรียบ ไม่ว่าจะเป็นไม้ปาเก้พื้นปูน หรือว่าสนามที่เราเรียกว่าสนามฟุตซอลนั่นเองครับและนี่ก็เป็น 6 ชุดพื้นปุ่มของรองเท้าฟุตบอลนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้าหญ้าจริงหญ้าเทียมหรือว่าสนามผิวเรียบเลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยครับแล้วก็เพื่อให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าสตั๊ดหรือว่ารองเท้าฟุตบอลนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันสามารถช่วยทั้ง ให้ท่านได้โชว์ศักยภาพในสนามฟุตบอลได้ดียิ่งขึ้น หรือว่าลดอาการบาดเจ็บจากการเล่นฟุตบอลได้ด้วยครับ อีกทั้งยังช่วยยืดอายุการใช้งานของรองเท้าคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับตามลักษณะในการใช้งานเลยครับ หวังว่าคลิปนี้ครับจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจครับไม่ว่าจะเป็นการเลือกสวมใส่การเลือกซื้อในครั้งถัดไปครับว่าพื้นแบบไหนเหมาะกับการลงเล่นสนามแบบไหน หรือว่าลักษณะการเล่นของคุณเป็นยังไงควรจะเลือกพื้นรองเท้าแบบไหน เพื่อให้เหมาะสมกับตัวคุณเองเพื่อที่จะได้โชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดในสนามครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบยกมาฝากในคลิปนี้ครับหากมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจหรือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ยังไม่ได้คำตอบครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทีมงาน sportbar ด้วยครับวันนี้ผมเอกเขนกลาไปก่อนใน sportbar หาคำตอบสวัสดีครับ